เขาสร้างกระแสครับ จากวัวราคาเจ็ดแปดหมื่นสร้างบอกว่าสิบล้านอะไรก็ได้
อืม
เขาปั่นกระแสเพื่อที่จะขายน้ำเชื้อขายอะไร
ครับผม
พ่อมาจากนั้นแม่มาจากนี้
สร้าง level นะสร้างคุณค่าอืม
ใช่ครับใช่สร้างคุณค่าหรือบางครั้งก็พ่อจริงแม่จริงแต่เน้นเน้นโฆษณาจังเลย มันเป็นกระแสไง จากวัวถ้าพูดพูดถึงทั้งหมดคือมันไปตกอยู่ที่เนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงมันจะราคาขนาดไหน แต่ถ้าลูกหลานมันออกมาคือราคาเนื้อ
เออ คำพูดนี้ดี
เวลามีเยอะไปมันเป็นราคาเนื้อ เพราะฉะนั้นต่อให้พ่อนอกแม่อยู่บนดาวอังคาร
ครับผม อ๋อ
มันราคาเนื้อ
ไม่พ้นเนื้อ
เรา ใช่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ไอ้กระแสมันปั่นไปขนาดไหนก็เรื่องของเขา เพียงเพียงเพียงแต่ผิดกันที่งองูแค่นั้นเอง
ใช่ๆ เออ ถูกต้
<laughs> แต่แต่ชื่อเสียนี่โอ้ไม่มีใครปรารถนาครับ
อง ๆ ไปไกลมากเลยอืม
ใช่ใช่ ถ้าคนพูดไม่ชัด พูดว่าชื่อเสียงเป็นชื่อเสียนี่เสียหายครับ
ครับผม เห็นผู้ใหญ่เอาไปแบ่งปันเขาเลี้ยง
ครับ
ทำไมไม่ขายครับ?
ไม่ขายครับ ช่วงนี้ถ้าขายก็เจ็บตัวครับ เพราะราคากลไกของตลาดมันถูก มันถูกจนเรารับไม่ได้ว่า
อืม
เราสู้สู้แบ่งพี่น้องไปเลี้ยงอย่างจะดีกว่า คนที่เขาไม่มีปัญญาจะซื้อ แต่เขาสามารถที่จะเลี้ยงได้มีทำเลเลี้ยงได้
อืม
เราก็เอาแบบนั้นไปก่อน เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงนี้ถ้าถ้าแบ่งพูดกัน ถ้าค่าแบ่งพูดกันอะไรก็ทำไปก่อน
ครับผม
อย่าเพิ่งไปด่วนบูมบาม พอถูกขายพอแพงวิ่งซื้อ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้เลี้ยงวัวนี่
อ๋อ ช่วงนี้ก็ต้องอดทนนะครับ ต้องอดทนหน่อย
อดทนประมาณ ไหน อดทนเนี่ย
อ๋อนานเลยนานอยู่
นานอยู่นะ
ครับ นานอยู่
เห็นว่าต้องอดทนนี่ประมาณสักกี่ปีครับผู้ใหญ่ถึงจะมีราคาคืน
มันถ้ารอบมันจริง ๆ ก็ประมาณสามปีแหละ
สาม ปีนะ
ครับ
ตอนนี้ได้กี่ปีแล้วครับที่ราคาลง
เกือบปีละ
เกือบปีแล้วนะครับ
ครับครับ
อืม ก็ประมาณอีก สอง ปีแล้วกันนะ
ครับอีกสองปี ไม่ไม่น่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกินนั้น เพราะว่าแต่ละรอบมันประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ปัจจัยอะไรครับผู้ใหญ่ที่ทำให้วัวมันมีวัฏจักรแบบนี้ครับ
มันมันมันเป็นวัฏจักรของมันแหละครับ มันมีระยะรุ่งเรืองระยะ เหมือนเหมือนกับวัฏจักรของของเศรษฐกิจนั่นแหละ
อืม
ครับ พอพอมันมีเยอะๆ คนต้องการน้อยมันก็ถูกลงแต่ถ้ามีน้อยคนต้องการเยอะเดี๋ยวมันก็แพงขึ้นเหมือนเดิม
ครับผม อืม
ครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ
แสดงว่าตอนนี้คนเริ่มขายทิ้งกันเยอะแล้ว
ผมผมน่าเจ็บใจมากเลยที่ว่าขายทิ้ง มัน <laughs> มันเจ็บปวด ไม่ใช่เจ็บใจ เจ็บปวดด้วย
ทำไมถึงว่าอย่างงั้นครับ?
ครับ เพราะว่าอาชีพอย่างเราเนี่ยคือคือมันมันจะเอาเป็นอาชีพหลักไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ถ้าคนไหนที่มองที่มองตามกระแสมองที่เงินอย่างเดียว มันก็มันจะเจ็บปวดนะ
อื
แต่ถ้าเราเลี้ยงบอกว่าเรามีไว้ดีกว่าไม่มีมันก็มันก็มีค่าขึ้นมาทันที
ม เออ คำพูดนี้ดีนะ
ใช่
คิดได้ยังไง
ข้อข้อข้อเรามีมีมีก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เออ มันเป็นยังไงก็ช่าง แต่สักวันหนึ่งมันจะต้องแพง
อืม
ครับมันต้องแพง ผมฟันธงเลย
ครับผมฟันธงว่าจะมีราคาขึ้นแน่นอน
เขาจะมีราคาขึ้นแน่นอน
เมื่อก่อนเห็นมีแม่วัวด้วย
อ๋อ คือเรามีธุระเยอะแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์เราจะเน้นแต่พ่อพันธุ์สามตัวของเรา
อ๋อ เน้นพ่อพันธุ์สามตัว
ครับควายหนึ่งตัวชาเล่หนึ่งตัวบามันหนึ่งตัว
โอ้ครบทุกสายพันธุ์เลยนะ
ใช่ใช่ก็เราจะวิ่งบริการเกษตรกรในราคา
ครับผม
รากหญ้า
เห็นว่าไปถึงสังขะแล้ว
ก็ไปทับแถวสังขะ
โอ้โห ไปไกลเลยนะผู้ใหญ่นะ
ครับครับออกไอตัวนี้ออกออกเที่ยวแรกก็ไปไกลเลย
อ๋อเขาโทรติดต่อมายังไงครับ
ถ้าโทรติดต่อมา แล้วเขาได้เบอร์จากไหนไม่ทราบ
อืม ครับผม
ครับ เพราะว่าทุกวันมันโลกโซเชียลมัน
ไปไกลนะ
มันไปไกล
ครับผม
เราไม่รู้จักเขาเขารู้จักเรา
โอ้นี่อันนี้คำพูดนี้ดีครับ <laughs> คำพูดนี้ดีครับ
<laughs> น่ากลัวนะครับถ้าใครทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะไรเนี่ยน่ากลัว
<laughs> อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นซื่อสัตย์ไว้ก่อนดีที่สุด
มันจะมี มันจะมีชื่อเสียนะ แทนที่จะมีชื่อเสียงนะ
ครับ ชื่อชื่อเสียงกับชื่อเสียนี่โอ้โหมันมันแตกต่างกันมาก
ครับผม
เขียนเกือบเหมือนกันนะครับ
อ่าใช่ใช่
เพียงเพียงเพียงแต่ผิดกันที่งองูแค่นั้นเอง
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> แต่แต่ชื่อเสียนี่โอ้ไม่มีใครปรารถนาครับ
ไปไกลมากเลยอืม
ใช่ใช่ ถ้าคนพูดไม่ชัด พูดว่าชื่อเสียงเป็นชื่อเสียนี่เสียหายครับ
ครับผม เห็นผู้ใหญ่เอาไปแบ่งปันเขาเลี้ยง
ครับ
ทำไมไม่ขายครับ
ไม่ขายครับ ช่วงนี้ถ้าขายก็เจ็บตัวครับ เพราะราคากลไกของตลาดมันถูก มันถูกจนเรารับไม่ได้ว่า
อืม
เราสู้สู้แบ่งพี่น้องไปเลี้ยงอย่างจะดีกว่า คนที่เขาไม่มีปัญญาจะซื้อ แต่เขาสามารถที่จะเลี้ยงได้มีทำเลเลี้ยงได้
อืม
เราก็เอาแบบนั้นไปก่อน เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงนี้ถ้า ถ้าแบ่งพูดกัน ถ้าค่าแบ่งพูดกันอะไรก็ทำไปก่อน
ครับผม
อย่าเพิ่งไปด่วนบูมบาม พอถูกขายพอแพงวิ่งซื้อ
อืม
แบบนี้มันจะขาดทุนไปตลอดเวลา
ครับผม ผู้ใหญ่ลองให้ความหมายของคำว่าวัวกระแสนะครับ มันมีจริงไหมวัวกระแสเนี่ย
มีครับวัวกระแสคือคือเขาสร้างกระแสครับ จากวัวราคาเจ็ดแปดหมื่นสร้างบอกว่าสิบล้านอะไรก็ได้
อืม
เขาปั่นกระแสเพื่อที่จะขายน้ำเชื้อขายอะไร
ครับผม
พ่อมาจากนั้นแม่มาจากนี้
สร้างเลเวลนะสร้างคุณค่าอืม
ใช่ครับใช่สร้างคุณค่าหรือบางครั้งก็พ่อจริงแม่จริงแต่เน้นเน้นโฆษณาจังเลย มันเป็นกระแสไง จากวัวถ้าพูดพูดถึงทั้งหมดคือมันไปตกอยู่ที่เนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงมันจะราคาขนาดไหน แต่ถ้าลูกหลานมันออกมาคือราคาเนื้อ
เออคำพูดนี้ดี
เวลามีเยอะไปมันเป็นราคาเนื้อ เพราะฉะนั้นต่อให้พ่อนอกแม่
ครับผม
อยู่บนดาวอังคาร
อ๋อ
มันราคาเนื้อ
ไม่พ้นเนื้อ
เรา ใช่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยไอ้กระแสมันปั่นไปขนาดไหนก็เรื่องของเขา แต่เราอย่าไปหลงตามเขาให้เขาปั่นไปเลย
อืม
ครับ
ครับผม
แต่หลักการของผมคือผสมยังไงให้ลูกสวยกว่าแม่เป็นการว่าจบ
แค่นั้นพอนะ
จะถูกจะแพงผมมีความสุขถ้าผสมแล้วลูกมันงามกว่าแม่
อ๋อ
ครับ
ครับผม ก็แสดงว่าไม่ต้องตามกระแส
ครับไม่ต้องตามกระแสให้มัน
สำหรับคนที่หลงกระแสล่ะ อยากจะให้ข้อคิดอะไรเขาบ้างครับ คนที่หลงกระแสไปแล้วเนี่ย
โอ้ข้อคิดของผมอาจจะไม่จุใจเขา เพราะว่า เขาได้ลงลงไปลึกแล้ว
ครับผม
ครับ เขามองอยู่บนความเพ้อฝัน
อ
เขาอยู่บนความเพ้อฝัน
ืม
เขาไม่อยู่บนความเป็นจริง
ครับผม
ถ้าเขาอยู่บนความเป็นจริงน่ะเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะหลงเลยกระแส
อืม ครับผม ฉะนั้นก็ต้องซื้อวัวควายก็ต้องอิงราคาเนื้อ
มันสุดท้ายมันอยู่ที่ราคาเนื้อ
ครับผม
ครับมันราคาเนื้อจะว่าสวยงามอะไรไหนก็เป็นราคาเนื้อ
ครับผม
เว้นแต่ว่าเหมือนวัวหูที่เขาเลี้ยงเพื่อประดับบารมีเขาเขาเลี้ยงเพื่อไม่ขายเขาเลี้ยงเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงปลากัดเลี้ยงอะไรงั้น
อืม
งั้นไม่ต้องไปพูดถึงเขาเพราะว่าเขามีกินมีใช้เหลือเฟือแล้ว
ครับผม
เขาจะเลี้ยงเป็นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเขาไม่ขายก็เรื่องของเขา
อ๋อ ครับผม
ครับไม่ได้ไม่ได้ไปก้าวล่วงของเขาตรงนั้น
อ๋อ
แต่ก็เขามีความสุข ทำยังไงก็ได้เราเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ที่มีความสุขเมื่อเราเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเราไม่ได้ไปฆ่าแมวกินหรอก
ครับผม
แต่เขามีความสุขไหมความสุขมันซื้อหาด้วยเงินไม่ได้
อืม ครับผม
ครับเพราะ
แสดงว่าคนที่เลี้ยงแบบรักจริง ๆ ก็มี
รักจริงไม่ขายเลยกันนั้นเรื่องเขาแต่ก็คือฐานะเขาดีแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าเกษตรกรรากหญ้าอย่างเราถ้าเลี้ยงไม่ขายผมไม่สนับสนุน
ครับผม อืม
พอเราเลี้ยงแล้วเราต้องขายมันเป็นอาชีพหนึ่งของเรา
ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเดียวเราต้องมีหลากหลายอาชีพ
ครับผม ฉะนั้นก็ต้องทำใจไว้เนาะ
ทำใจด้วยไม่ใช่ว่าเหรียญจะมองแต่ด้านเดียวเหรียญมันมีสองด้าน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเผื่ออีกด้านหนึ่งด้วย
อืม
จากที่จะเอาแต่กำไรเผื่อการขาดทุนไว้ด้วย
ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อวัวแพง ๆ มาไม่ได้คิดเรื่องขาดทุนไว้เลยนะ
ก็เขาหลงกระแสไงครับ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่หลงกระแสเขาจะต้องดูว่า demand supply ความต้องการ
ครับผม
หรือหรือความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงครับ
อืม
อย่างบางคนซื้อวัวมาสามแสนเขาให้ล้านห้าไม่ขายแล้วคุณจะไปขายเมื่อเมื่อไหร่เล่า
อืม
ก็คุณมัวแต่หลงของตัวเอง
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นมันลำบากอย่างผมซื้อสามแสนก็ให้สามแสนหนึ่งหมื่นผมรีบขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เพราะว่าได้กำไรแป๊บเดียวหมื่นหนึ่งคุณไปเอาอะไรอีก
อืม
เช็คเขากินกำไรเป็นสตังค์
ครับผม แต่ชาวบ้านเราจะกินกำไรเป็นแสนก็ยากนะ
โอ้ยาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นดูตัวเองด้วยครับว่าตัวเองมี power ในการขายวัวควายเงินแสนหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่มี power ในการซื้อขายวัวควายเรือนแสนให้คุณเลี้ยงต้นน้ำเลี้ยงแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
เลี้ยงแม่พันธุ์แม่บล็อกตัวไหนที่ว่าเหมาะกับเราไม่ต้องเอาเลือดร้อยก็ได้
อืม
ครับแต่โครงสร้างใหญ่หน่อยเหมือนที่ผมว่าหนังหนาสาใหญ่
ครับผม ครับผม ผมชอบนะที่ผู้ใหญ่บอกว่าต้องเน้นโครงสร้างใหญ่ ๆ
ครับ
เพราะอะไรครับผู้ใหญ่?
อาจารย์คิดดูว่าถ้าใหญ่แล้วมันมันจะถูกกว่ากว่าตัวที่เล็กหรือเปล่า
ถูกต้องอา
มันไม่ใช่ ครับใครก็อยากได้ของใหญ่
อา
ของสวยของงาม
ครับผม
ไม่มีใครอยากซื้อหรอกว่าพวกตัวนี้จะจะให้ราคาแพงเพราะมันตัวเล็ก
อื
ไม่มีหรอก
ม
มีแต่บอกว่าไอ้นี่ให้ให้แพงกว่าเพราะมันตัวใหญ่กว่า
ครับผม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทำยังไงให้มันได้สายพันธุ์ที่ที่ใหญ่ให้มันถูกราคาถูกตลาด
ครับผม
ต้องการ
แสดงว่าเน้นใหญ่ไว้ก่อน
เน้นใหญ่ไว้ก่อนใหญ่ด้วยแล้วก็คุณภาพเนื้อดีด้วย
ครับผม
ครับ
ผู้ใหญ่คิดเห็นยังไงกับวัวราคาตัวละ สองพัน สามพัน ที่เคยได้เห็นผ่านมาครับ
ผมปวดใจมากครับ
<chuckles>
ผมปวดใจมากเลยไก่ชนผมขายตัวละเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่น
อ๋อ ครับผม
ตัวนิดเดียว
อืม
แล้ววัวนะราคาเรือนพันเนี่ยผมผมแล้วคนที่เขาผสมจากน้ำเชื้อนอกน้ำเชื้อละสองหลอดละสองหมื่นจะทำยังไงครับถ้าเกิดว่ามาขายลูกได้สองพัน
อืม มีน้ำเชื้อหลอดละ สองหมื่น ด้วยเหรอครับ?
โอ้เยอะแพงกว่านั้นหลอดละแสนกว่าบาทก็มีไอ้วัวที่
อ๋อ ครับผม
บามันที่ตายไปแล้วที่ว่ามา
อา ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ไม่ต้องเอ่ยชื่ออ๋อ
ครับ ครับ
ชาวบ้านเรานี่ พันห้า สองพัน นี่ก็หรูแล้วนะ
ผมก็ไม่แนะนำถึงขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
ไม่ไม่ควรที่จะจะนี่ขนาดนั้น
ครับ
แล้วคุณผสมพันห้าคุณมาขายวัวสองพันแล้ววัวอุ้มท้องเก้าเดือนสิบสามวันใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
วัวอุ้มท้องเก้าเดือนสิบสามวันแล้วจนเลี้ยงจนกว่าคุณจะได้ขายมันเสียเวลาสองปีเพื่อที่จะได้ห้าร้อยบ่จากผสมพันห้า
อืม ครับ
มาขายสองพัน
อืม
ลองคิดดูเอาไง
ครับผม
บวกลบคูณหารดูว่าเป็นยังไง
แสดงว่าไม่คุ้มแน่นอนเนาะ
ไม่คุ้มแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายก็คือต้องเลี้ยงวัวยังไงก็ช่างอย่าตามกระแส
ใช่
ถ้าตามกระแสแล้วออกยากจริง ๆ นะ
ใช่แล้วดูแม่แม่พันธุ์เราด้วยถ้าแม่พันธุ์เรามันมันไม่โอเคเท่าไหร่เราก็ผสมบ้านๆอะไรก็ได้
อืม
ไอ้แบบที่มันหลอยกันผสมกันก็ได้ช่วงนี้
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องถึงผมเลี้ยงพ่อพันธุ์ผมก็ไม่ได้สนับสนุนที่จะให้เกษตรกรเอาแม่ไม่สวยมาใส่พ่อพันธุ์ผมซึ่งผมผสมหกร้อยแปดร้อยก็จริงแต่มันมันก็เสียตังค์อ่ะ
ทำไมครับผู้ใหญ่?
เพราะว่าถ้าแม่คุณภาพมันต่ำมากมันก็ไม่ได้จะมาหาพ่อทั้งหมด
อ๋อ
ครับผมบอกว่าผสมบ้านๆไปเลยหลายคนบอกว่าผมไปดูเขาให้ผมไปดูว่าแม่นี้น่าจะใส่กับพ่อพันธุ์ไหนผมผมบอกว่าใส่ไทยบ้านแถวนี้แหละ
อ๋อ
ผมจะบอกตามตรงเลยผมผมบอกอย่าโกรธผมนะ
ครับผม
ผมบอกตามตรงเลยผมไม่ได้อยากได้ตังค์
อืม
คุณหรอกเพราะว่าแต่ถ้าคุณผสมไทยบ้านยังไงมันก็ราคาไม่เกินกันถึงผมคุณผสมพ่อพันธุ์เลือดร้อยมันก็ไม่เกินไอ้ไทยบ้านเท่าไหร่เพราะแม่แม่พันธุ์มันแย่มาก
อืม อืม ครับผมอ๋อ
ครับ
หายากนะ
ใช่
หายากคนที่จะแนะนำอย่างงี้นะ
ก็เหมือนผมผสมเทียมเมื่อก่อน ถ้าผมไปล้วงดูถ้าไข่มันยังไม่ตกผมไม่สอดให้ผมไม่ใส่ให้
อ๋อ
ผมรอผมนับนับชั่วโมงของผมเองแล้วผมไปไปใส่ให้ทีหลัง
ครับผม
เพื่อที่ไม่ให้เกษตรกรใส่แล้วไม่ติดแน่นอนบางคนไปแล้วเสียเสียเสียเที่ยวแล้วก็ต้องใส่
อืม ครับผม
ผมว่าเราต้องมีจรรยาบรรณด้วยเวลาเราทำอะไร
อืม อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผู้ใหญ่ว่าชื่อเสียงกับชื่อเสียนี่มันดูกันตรงนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม บางคนไม่แนะนำเกษตรกรแบบนี้
ใช่
บางคนนี่เอาเงินเป็นที่ตั้งนะ
ถ้าคุณเอาเงินเป็นที่ตั้งอ่ะเงินน่ะถ้าให้มันเป็นทาสเรามันเป็นทาสที่แสนดี
โอ้คำพูดนี้ดีดีมากเลยนะ
แต่แต่ถ้าให้มันเป็นนายเรามันเป็นนายที่โคตรระยำที่สุด
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพี่
คุณเห็นไหม ชีวิตของคนน่ะมีค่ามากกว่าเงินทองมากมายแต่คนมีเงินจ้างมือปืนไปฆ่าคนนั้นคนนี้
อืม
มันระยำไหมล่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมบอกว่า เงินมันเป็นแค่เศษกระดาษ
อืม
เราควบคุมมันได้ มันก็ดีแต่ถ้าปล่อยให้มันควบคุมเราเมื่อไหร่อ่ะเมื่อนั้น
อืม
คุณบรรลัยทั้งหมดแผนการทุกอย่างเสียหายหมด
ครับผม <chuckles> เพราะทาสหรืออำนาจของเงินเนาะ
ใช่
ครับผม
มันไม่ได้มีอำนาจหรอกถ้าเราไม่ไปให้อำนาจมัน
อืม
แต่ส่วนมากคนจะให้อำนาจมันให้ความสำคัญมันเกินไป
ครับผม